พระศาสนาที่ยังลง เพราะท่านเลิศทาง ปัญญาธิกภูมิ พระพุทธเจ้าแต่ละองค์มีบารมีต่างกันบางองค์เป็นศรัทธาธิกภูมิ
อืม
บางองค์ก็เป็นวิริยิกภูมิตามความเพียรพยายาม ศรัทธาธิกภูมินี่จะอยู่นานพระศาสนา คนจะเลื่อมใสในทางธรรมมาก
อืม
ปัจจุบันนี้ คนรู้เยอะแต่ทำไม่ค่อยได้
อืม
เรียนออกไปจาก
อืม
มัน
รู้เยอะแต่ไม่เคยทำ
อืม
ไม่ค่อยได้อะไรก็รู้หมดแต่อดไม่ค่อยได้
อืม
แต่ว่าเราต้องอาศัยความเพียรพยายามกันนั้น
มันสู้กิเลสไม่ได้
เราทุกรูปทุกองค์มีนิสัยในธรรมถ้าไม่มีไม่มาบวช
อืม
ไม่อยู่ได้ถึงทุกวันนี้ไม่อยู่ได้ถึงวันนี้
สงสัยเก่ามันเยอะ
เดี๋ยวเราต้องอาศัยความเพียร ความเพียรต้องมีสติสัมปชัญญะตามรู้อยู่เสมอ หลักการปฏิบัติสรุปย่อ5อย่างที่ว่าแล้วนี้ แล้วก็สรุปให้สั้นสุดในมรรคมีองค์8ให้ย่อสุดก็ศีลสมาธิปัญญา เหลือไตรสิกขาให้ย่อลงกว่านั้นอีกคือสติสัมปชัญญะที่รักษาจิต พอมีสติสัมปชัญญะรักษาใจสงบได้แล้ว สมาธิเกิด ปัญญาก็จะเกิดตรงนั้นศีลก็อยู่ตรงนั้นตรงสติสัมปชัญญะที่เต็มรอบ คนมีสติดีไม่ผิดศีล ถ้ามีสติสัมปชัญญะดีจะไม่ผิดศีลไม่ผิดศีลธรรมเพราะมีหิริมีโอตตัปปะ ไม่มีบาปเกิดขึ้น เพราะสติสัมปชัญญะที่เจริญอบรมดีแล้วทำให้มีความสุข ผมเขียน เป็นธรรมะสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษว่า One who has developed mindfulness awareness well will be peaceful and happy พูดสั้นๆว่าผู้เจริญอบรมสติสัมปชัญญะดีแล้วย่อมอยู่เป็นสุข ผมเขียนในเสื้อ แต่เสื้อนี่พี่ชายใส่อีกอย่าง
เดิน
ธรรมะของผมเหมือนกัน
อีกตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ นี่
อันนี้อัตตาก็อนัตตา
แต่ทำยากนะ สติสัมปชัญญะต้องทำบ่อยๆให้รู้บ่อยๆ
แต่อันนี้
กำหนดบ่อยๆต้องละเอียดบ่อย ทำอย่างต่อเนื่องเหมือนไม้ไผ่แห้งที่สีกันเอาผิวออกและสีกัน สีกันบ่อยๆก็จะเกิดไฟถ้าสีหยุดหยุด
มัน
เปลี่ยนมั่งไม่เปลี่ยนมั่งขี้เกียจมั่งไม่ได้ ธรรมะไม่เกิด ต้องเพียรต่อเนื่อง สีกันสีกันต่อเนื่องประกายไฟก็จะเกิดขึ้น ความสว่างก็เกิดขึ้นเพราะความเพียร แต่คนมีความเพียรแก่กล้าก็จะมี ธรรมที่เกิดขึ้นเรียกว่า เวสารัชการณธรรม ธรรมที่ทำให้คนอาหารร่าเริงรู้ไม่มีอะไรบ้าง หนึ่ง ศรัทธา สองศีล สาม เผ่าสัจจะ สี่วิริยะลัมภะ ห้าปัญญา
อืม
ห้าข้อ ทำให้คนอาหารร่าเริง คนที่มีธรรมนั้นไปไหนไม่กลัวใคร แต่ไม่ใช่ไปข่มเขานะแต่มันอาหารร่าเริง
อืม
อาหารแบบไม่บ้าบินนะอาหารแบบร่าเริง
อืม
อาหารองอาจ
อืม
ไม่แย่ว่างั้นนะคนมีธรรมไม่แย่ไม่งอ
อืม พระเจ้าท่านไม่สอนองค์กร
ได้ อะไรก่อนเราแยกย้ายกันพักผ่อนผมอยาก
พระเจ้าไม่สอนองค์กร อืม
ให้ทุกรูปทุกองค์เข้ามาและถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนิมนต์อาจารย์หมายไว้เลย เป็นพันเต นิมนต์นิมนต์